สามัคคี นี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐ จากวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ครับผมเป็นเกียรติให้กับการจัดงานแข่งขันนะครับกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านวังทองในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องปิดนะครับทำพิธีปิดก่อนเนื่องจากว่าสภาพอากาศนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เราจะแจกของรางวัลนะครับให้กับนักกีฬานะครับเหรียญรางวัลและก็ของรางวัลซึ่งผู้ปกครองนะครับได้เตรียมมาให้นะครับในขณะนี้ครับผมก็อย่าเพิ่งกลับนะครับผมเรียนเชิญนะครับท่านผู้ปกครองนะครับและก็นักเรียนนักกีฬาเข้าที่ครับผม
ไป